ฉันเนี่ยแหละจะใช้ความมักมากของมันแล้วก็ทำลายชีวิตมันเอง
แพทย์สยา
บ้านฉันแตกฉันต้องอยู่อย่างไม่มีตัวตนเพราะพวกมันทุกคนจะต้องชดใช้ ดิฉันเข้าใจค่ะว่าคนที่มาก่อนแต่ต้องเจ็บปวดเพราะถูกอีผู้หญิงพวกนั้นมันมาแย่งความรักไปอย่างหน้าด้านๆมันรู้สึกยังไง
คนอย่างแกความรู้เนี่ยมันไม่ได้ช่วยระงับความคันของแกเลยใช่ไหม
แกคงคิดว่าแท่งของแกเนี่ยมันวิเศษมากสินะ
ถ้าเธอไม่ได้อยากได้ฉันคืนเธอจะกลับมาแก้แค้นเพนีทำไม
สมองของแกมันคงจะอยู่ที่หัวล่างจนหัวบนมันไม่มีความพัฒนา
พี่จะอยู่ข้างสอน ไม่ไปไหนพี่สัญญา
เธอเนี่ยมันโง่ซ้ำซาก
แกมันทำตัวต่ำมันทำเพราะสันดาน
ฉันสูญเสียอะไรไปแกก็ต้องเสียในสิ่งเดียวกัน
ร่านดอกงิ้วทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลา 20:15 น. 4 มกราคมนี้ร่านพร้อมกันทั่วประเทศ